สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุขขี้ล้วนหวนขึ้นมาอีกคือเก่า ว่าจั่งใดเนาะสมมุติเจ้าสำบายกันบ้างแหน่บ่น้อทั้งต่างประเทศในประเทศก็ได้ ทั้งฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์เยอรมันฝรั่งเศสอเมริกา นอร์เวย์ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่กำลัง เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามในช่อง ช่องน้อยๆที่บ่ค่อยมีสาระปานใดเด้อพี่น้อง ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ Channel อันนี้จะมาเบิ่ง บรรยากาศ อีเกียหรือว่าค้างคาว กำลังออกหาล่าเหยื่อ อีเกียภาษาอีสาน ภาษาไทยว่าค้างคาว อันนี้อีเกียค้างคาว อุบลเด้อครับบ่พี่พี่น้องบ่แม่น ค้างคาวเมืองอู่ฮั่นอันเมืองอุบล ปิ้งได้ทอดได้ กินได้แซ่บอร่อยดี สำคัญอย่ากินดิบอันตราย เดี๋ยวโควิดสิ ถามหา สำหรับอีเกียหรือว่าค้างคาวเนาะ ปกติเพิ่นก็เป็น สัตว์หากินกลางคืนกลางเว็นเพิ่นจะมานอน ที่พักที่นอนเพิ่นก็คือต้นตาล งาตาลแห้งๆใบตาลแห้งของมักของชอบเพิ่น ชอบเกาะอยู่ หม้องใดมีต้นตาลก็มีใบแห้งๆก็หม้องนั้นล่ะคือหม้องนอนหม้องพักเพิ่นอยู่ ผู้มักกินก็โอ๊ยน้ำลายเหี่ยน้ำลายไหล ทอด ปิ้งย่าง แซ่บคือปิ้งหนูปิ้งบาง อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์หรือบ่ก็บ่รู้คือกัน สัตว์บางอย่างก็มีเป็นสัตว์คุ้มครองหรือว่าสัตว์สงวน เกียนี่ก็บ่รู้ว่าเป็นสัตว์คุ้มครองสัตว์สงวนหรือบ่ เกียเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อันตรายถ้าหากถูกกัดต้องฉีดยาวัคซีน กันพิษสุนัขบ้าเด้อพี่น้องป้องปาย คล้ายๆกับหมากับแมวกัด ถ้าถูกเกียอีเกียกัด ก็ต้องฉีดวัคซีน หนึ่งละป้องกัน บาดทะยักป้องกันติดเชื้อป้องกันพิษสุนัขบ้า สำหรับสัตว์ที่มีแข้ว คมแหลม อีเกียมีใส่ปีก บินเร็ว มีเรดาร์ จับทิศทางได้บ่หลงทาง ออกล่าเหยื่อตามกลางคืนบักสีดาสุกคือเป้าหมาย เรือนไผมีบักสีดาสุกกะเบิ่งไว้ดีๆ นั่งเฝ้านอนเฝ้าไว้ เดี๋ยวอีเกียสิไปหลอยเอา ของมักของชอบอีบักสีดาเด้อพี่น้องป้องปาย บักสีดาไปหายกะ พี่ละมาเบิ่งคือต้นตาลติ มาเบิ่งหั่ง สำหรับอีเกีย บางคนก็มักปิ้งมักทอดมักย่าง กินบ่ค่อยดีปานใดผู้บ่ค่อยมักก็กินจะกุยๆเนาะ แต่ผู้แซ่บนี่กินกับอ่าบักแอลกอฮอล์สองซาวนี่ว้ายสุดยอด บ่มี ว่าบ่แซ่บแซ่บทุกอย่างถ้ามีบักสองซาวว่าซั่นต่อไป แต่ก่อนก็เคยกินอยู่ ปิ้ง หายิงเอาตาม เครือไม้คึมไม้ ที่บางเพิ่นอยู่เพิ่นนอนตามโกนไม้โพรงตามโพรงไม้ กินคือกันแต่ก่อนคือกับปิ้งหนู สำหรับผู้เคยกินก็ว่าแซ่บ ผู้บ่มักก็ว่ามันขิวมันกินเหม็นๆขิวๆจักหน่อย สำหรับขี้มันก็ทำปุ๋ยดีนักแล เฮ็ดปุ๋ยหมักหมักด้วยน้ำ จุลินทรีย์ รดต้นไม้ สำหรับขี้เกียจ อันนี้เป็นขี้เอ่อนั่นตัวนี้เป็น ก้านตาลแห้งก้านตาลหล่น แตกหั่งพี่น้องเอ้ย เกียแตกหั่ง เนื่องจากลมพัด หั่งเพิ่นเพ ปกติมันจะนอนกลางเว็น กลางคืนเพิ่นจะออกหาล่าเหยื่อเคิ้นว่านักล่ายามราตรี คือแบทแมนหรือว่าค้างคาวนี่นะพี่น้อง ประมาณว่าหลายดอกสี่ห้าร้อยตัว หั่งเพิ่นห่างเพิ่นเพเลยแตกหั่งแตกตื่น ก้านตาลทับคอตายก็มี คาแต่นอนดีหลาย ช่วงนี้ลมมรสุม พัดเข้ามาทางภาคอีสาน ทำให้ ใบไม้หล่นก้านตาลหล่นก้านตาลแห้งมันผุมันพังเนาะ หั่งเกียก็เลยหล่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาเบิ่งอีเกียเด้อพี่น้องอีเกียเมืองอุบลบ่เมืองอู่ฮั่นซั้นดอก ปะนะปะนะ
เบิดแล้วบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าก้าน ค้างคาวเมืองอู่ฮั่นบ่แม่นเมืองอุบลบ่เมืองอู่ฮั่น ป๊าดบินลงมาแซวแซวแซว อีเกียอีเกีย มันอีนกเน้นอีเกีย นกอีค้างคาว ค้างคาวมันค้างคืน มื้อนี้บรรยากาศ มีแต่ฝนตก ขี้ฟ้าร่อยต่ำ ทยอยทยอยมาแต่ทางฝั่ง เขมร บรรยากาศแบบนี้นะจะฝนตก เรื่องบรรยากาศ อีเกียหรือว่าอีค้างคาว กำลังเข้าห้างออกห้าง ทั้งเข้าทั้งออก ห้างเข้าเมืองอุบลเมืองอูหัน ปลอดภัยปิ้งได้ทอดได้ ห้ามกินดิบ เดี๋ยวโควิดก็กินปอด อันตรายอันตรายอันตราย บรรยากาศอีกข้างข้าว อีเกีย เข้าห้างพี่น้องเอ้ยพนะ จะตัวใหญ่ๆ สายโยกกตาลเป็นที่เพิง ที่อาศัย ค้างคาวเมืองอุบลรวมถึงอูหัน ปิ้งได้ทอดได้กินได้ ห้ามกินดิบ เดี๋ยวโควิดสิกินปอด พะนะพะนะ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เศร้าใส่เฮือมานี่ ฟังเขมรกัมพูชาคนนะคนนะ เบื้องหมกเน่าพันดูใบเด้อพี่น้องปองไป ส่วนมากเขาจะพันดูหมาก หมกเน่าทั้งมุนทลิกไม่ใช่ไม่ใช่สีตา พันดูหมากท้องเจ้า ตั้งไปต่อยเกาขาม อันนี้ข้าวหมกเน่าพันดูใบ ปลูกมาหาปีเห็นแต่ใบ สงสัยซื้อมาจากประเทศดูใบพันมัน เขาเจ้าเป็นหมาก เจ้าแซวต้นมีแต่ใบ บางหน้าพันดูใบพระจังไดพันมาเอาเด้อ ใบดกดก <laughs> หาหมากไม่จักหมากพะนะ หยกหน้าพันดูใบเด้อพี่น้อง มีไอ้สีตาอย่างไรพันบ่มาเอาเด้อมีไอ้สีตา มีไอ้ บุญมีครูสีตาบนแม่สีตา สีตาอยู่ฝรั่งเศสบุญมีอยู่บุตรีคริลิก บักหน้าพันดูไหลเด้อนี่ บักนาวพันอยู่ใบ แต่ยานางพันกินใบเด้อพี่น้องพนะพนะ มีแต่ใบใหญ่ๆใบดกใบหนาใบมีน้อยแกงไม่ใหญ่ บุญมีทั้งบนทริกมาเอาเด้อ มีแต่ไม้หน่อไม้ยานางมีบ่ แถวมีมาเอาเด้อนี่ ยานางล้วนๆเด้อพี่น้องฟังไป ไอ้พันนำสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรใบยานาง ยานางเขียวตัวนี้เป็นยานางแดง ยานางล้วนๆ ยานางล้วนๆเด้นี่ มีแต่ใบใหญ่ๆ ใส่แกงหน่อไม้แกงเห็ดก็ได้ ได้ทุกอย่าง ปั่นกินที่สดๆก็ดี พนะพนะ เปลี่ยนตาอันซ้อนบ่แม่ยายสิแม่ยายบุญมีคติโทสิตา มาเอาเด้อใบหน้าหนานี่ สามใบใส่แกงหน่อไม้ได้หม้อหนึ่ง อันนี้พันบักหายานาง ยานางพันกินใบเด้อพี่น้อง ยานางล้วนๆ ไม่มีอะไรปน เตรียมกอกล้วยพะนะ พวกกล้วยจนตายยานางขึ้นคุ้มหลาย ใบหนาๆจะอ่อนซ่อนติพะนะ เพื่อมีหน่อไม้ ใส่แกงหน่อไม้คักขนาดแซ่บ เป็นยากดลดกรดยูริก หกเก้าเป็นสิบ ถ้ากินยานางได้หลาย ยานางมีรสมีฤทธิ์ลดกรด เป็นสมุนไพร ผักสมุนไพรได้ยานางนี่ มีแต่ใบใหญ่ๆ พนะพนะ เครือยานางล้วนๆ ในอุ่นมีไม่เพียงแต่ละใหม่ไม่เพียงเครือยานาง หมากคือแดงเป็นตะแสบแต่หมากนี่ไหม หมากสุก คือหมากลำดวน หมากดิบกระดกขนาด ยังเป็นหมาก อันนี้คือ ยานางพันกินใบวันพันดูใบ ต้นบางนาวพันดูใบและพี่น้องป้องไป ตัวนี้ใบคล้ายๆยานางแต่ใบใหญ่กว่ายานาง แต่ว่ามันจ้านางเดี๋ยวนี้พี่น้องป้องไป อันนี้ก็เป็น เครื่องไม้ เครื่องไม้มงคลเพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าว่า ลักษณะข้างหน้าใบเขียวๆแก่ๆข้างหลังใบมนๆคล้ายๆมันมีมันๆบัดนี้ ใบมนๆมันๆข้างด้านหลัง แต่ด้านหน้าเขียว หลังจะใบ คล้ายๆสาบมัน มันลื่นๆจักหน่อย อืม หลายครับ อันนี้กินบุเป็นได้พี่น้อง อันนี้เป็นสมุนไพรเออประมาณ เป็นเครื่องไม้มงคล อันนี้เป็นว่าเขาหลง เขาวันหลงหรือว่าเครือเขาหลงนะพี่น้อง เขาป่าเขาดงหาเก็บเห็ดเก็บหาวยามนี้ ก็ระวังระวัง ของในป่าธรรมศาสตร์เขาป่า ความเครือนี่หลงป่าหลงดงได้ เดี๋ยวเราห่อไปรับ ผู้เราข้าว่า เขาป่าเขาดงหาเก็บเห็ดเก็บหาว หาของป่าอย่าไปข่มเครือเขาหลง ถ้าข่มแล้วจะหลงป่าหลงทางออก นี่เป็นแค่เขาหลงที่ปลูก เป็นว่ามีเทวดา มีเจ้าป่ารักษาคุ้มครอง ในมงคล พวกค้าขาย ร้านขายของเพิ่นมักนิยม ที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ซุ้มประตูหน้าบ้านหรือจะเป็นวัตถุมงคล งามขนาดแห่งทางถิ่นแห่งหลาย อันคือเครือเขาหลงตัวผู้ ถ้าตัวแม่จะดอกสีม่วงๆ ช่วงนี้กำลัง แตกยอดใหม่บ่มีดอก ต้นจะดอกขาวๆ เครือเขาหลงล้วนๆทางถิ่นแตกไหม เขาหลงล้วนๆ ปลูกง่าย บางคนเขาเครือไปเฮ็ด ของขลัง วัตถุมงคลบนของขลัง พวกค้าขาย เขาซ้ำขายเบียร์ละหกสิบบาท เดี๋ยวจะความเชื่อถือของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้องพ้องไป ความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณ เพิ่นว่าห้ามข้ามห้ามความ ยามเข้าป่าเข้าดง เราไปความโดยเฉพาะเครือใหญ่ๆแก่ๆที่มีฤทธิ์มีเดช ไปความแล้วให้หลงป่าหลงดง คือเป็นข้าวเป็นข้าว ผู้เฒ่าว่าไปความเครือเขาหลง ทางภาคเหนือ จนแนวห่อไปรับ กลับมาสามตัว ไปอยู่หลายมือหลายคืนเนาะ นั่นก็คือเขาหลงนะพี่น้องปลองปลาลาย อันนี้บ่แม่นสมุนไพรเด้อพี่น้องกินบ่ได้บ่เป็นกินบ่เป็นเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชม อันเป็นของ ปลูกไว้ประดับ เป็นไม้มงคล พวกร้านค้าร้านขายของ ซุ้มประตูหน้าบ้าน ความเชื่อความนิยม ของหายากพอสมควร เครือฮ้อนหม่องใดก็ไปเกิดหม่องนั้น มีแต่เครือเขาลงล้วนๆ ลักษณะจะใบ มันๆประหลอดประหลอด ด้านล่าง ด้านบนจะเขียวๆเข้มๆจังน้อย นี่ก็ใบยานาง นี่ต้นตะผู แต่ตัวแม่จะใบหน่อยๆกว่านี้ ออกดอกสีม่วงๆคือดอกผักบุ้ง เกิดเป็นข้าวลงตะผู้ อยากหูสรรพคุณก็เข้าไปหา Google ที่ว่า YouTube พิมพ์คำว่าเถาวัลย์หลง จะขึ้นมาให้เบิ่งทันที ว่าก็ใส่ประโยชน์อย่างแน่ อยากหูหยังถามท่านอยู่ท่านกรู ถามอยู่ถามกูเพิ่นหูดีเด้อพี่น้องป้องไป นี่เป็นเครือ เครือเก่าที่ตายแล้ว ตำเก่าได้ผู้บางคน ผู้บันถือกัน โง่เพิ่นอยู่พี่ เครือมันใหญ่อยู่ ลักษณะของเครือมัน ทางที่มันหลายโพด เครือเขาหลงหรือว่าเถาวัลย์หลง อยากฮู้สรรพคุณถามกูถามอยู่ แล้วอยู่แล้วกูจะบอกให้ ว่ามีสรรพคุณอะไรอะไรเด้อพี่น้องฟังไปท่านผู้ชม สำหรับเครือเขาหลง ร้านค้าร้านขายของ ปลูกไว้หน้าบ้าน ซุ้มประตูทางเขา ทางถิ่มหลายหลาย กินบ่เป็น ที่เขาหลงล้วนๆแค่ใหญ่ดีมันจะซ้ำแขน แค่คดๆงอๆ เธอก็อยู่ตามป่าตามดงห้ามขามเด็ดขาด จะจะลงป่า มีห่อไปรับได้สิบอกให้ บอกขอทหาร สังเกตเบิ่งแบบนี้ แค่คดๆงอๆใบแบบนี้ห้ามข้ามเด้อ ห้ามเข้าป่าเข้าดง เดี๋ยวจะลงป่าแล้วจะหาว่าไม่บอกปนาปนา อย่างนี้ก็มา เบื้องสับอันสมัยมงคลอีกสักนิดหนึ่ง <coughs> โอ้ย ผ้าปิดปากปิดดังบ่บ่ถนัดได้พี่น้องป้องไป เขาใส่มาหายใจเอาให้มาปิดปากเอา มันบ่แม่น แนวเลยผิดธรรมชาติ มันเครือใหญ่เพิ่น เครือเขาหลง